เป็นเจ้าของสัมปทานนะคะนี่ถ่ายรูปกับลุงพลนะคะเด้อพี่น้องลุงพลร้องเพลงอยู่นะคะเด้อ
นะครับ เป็นผู้จัดการนะครับของโรงงาน
ค่ะ
ผู้จัดการโรงงาน
ลุง
ลุงพลนะครับเนาะเป็นผู้จัดการ
โอ้ยใส่ฉันไม่ต้องทำตาม
ลุงพลกับป้าแตนนะคะเด้อกำลัง ลุงพลกำลังซ้อมนะคะเด้อโอ้มื้อนี้มาถ่ายทำนะคะเด้อร้องเพลง มิวสิก อันนี้เจ้าของสัมปทานอยู่เมืองนี้นะคะเมืองไอ้หินหม้องนี้นะคะหินโม่
ซึ้งเลยนะ
ค่ะ
ให้ผมทำดูก่อนได้ไหมให้ผมทำ
พี่ถ่ายไหมเดี๋ยวหนูถ่ายให้
ทำกับทนายผมดู ซึ้ง
เนี่ยไปถ่ายตอนลุงพลว่างๆอ่ะ
ซึ้งตลอดเวลาผม
น้องลุงกับป้า
โซเชียลพี่ดังใช่ไหม
ซึ้งยากมาก
ซึ้งยากซึ้งยาก
นั่นเหรอทำตาซึ้ง
เอาลองดูลองดู
ทำตาซึ้งไงทำไมเมื่อกี้
ตาง่วงนอนหรือเปล่า
ประมาณต้องเยิ้มๆหน่อยเนี่ย
ทำเหมือนตาง่วงนอนใช่ไหมตาซึ้งเนี่ย
ทำแบบเยิ้มๆหน่อยเยิ้มๆเหมือนกันอย่างเงี้ยเบื่อ
ต้องให้ซ้อมซ้อมยังไงลุง
เบื่อเหมือนจะลืมตาไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทำตาแบบเถียงนาอะไรเงี้ยจะทำได้ไวมาก ตาแบบไหนนะเถียงนา
ตาอะไรนะ คืออะไร คือตาอะไร
ตาเถียงนา
คืออะไรน้อง
ไม่มีนามีแต่เถียงไม่มีแต่เถียง
ตาเถียงนาคืออะไร
อันนี้
อ้าว
ไม่ค่อยจะไปกับเราไงก็เลยไม่ค่อยรู้
คืออะไรอุ้ย
เออเออ
นี่ตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมลุงพลทำได้เห็นไหมลุงพลทำได้
ทำไมไม่ ลุงโยนฟับเลย
ลุงพลทำได้เห็นไหมเนี่ย
พอทำอย่างนี้ไหม ปกติชีวิตจริงเป็นอย่างนี้
ชีวิตจริงชีวิตจริง
ดูที่
อย่านะ
อยากตากแดดใช่ไหม
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เนี่ยยิ้มออก้เลยนะครับยิ้มออกนะครับหยอกกันเล่น
โอ ลุงพลแซวป้าแตน ลุงพลมาหยอกป้าแตนเด้อพี่น้อง
อย่างนี้แหละ
นะเอาทำไม
ก็สามวันดีสี่วันไข้ค่ะ
ทำไมดิ
สามมื้อดีสี่มื้อไข้ป้าแตนว่า
อีกรอบดิ
เลื่อมตา
พี่
ทำ
ทำยัง
น้อง
แบบเปื่อๆทำแบบเอาตาดำขึ้นข้างบนน่ะแบบ
ไงตาซึ้งสอนหน่อย
ตาดำข้างบน
ลืม ไม่ขึ้นหน่อย
ทำยังไงตาดำขึ้น
ลืมยังไงนะ มันไม่ใช่เบื่อแล้วนะ
มันเหมือนตาอ่อนอ้อเหมือน
ซึ้ง
ทำเหมือนตาอยากขอตังค์อะไรอย่างนี้เหรอ
ตาอ้อนอ่ะอ้อน โอ้โห เรื่องเดียว
นี่นะครับกำลังซ้อมทำตาซึ้งอยู่นะครับ ป้าแตนทำไม่ได้นะแต่ลุงพลทำได้ลุงพลช็อตเดียวเลยนะ
นี่ เอาจริงๆแค่ฉากเดียวนี่ก็ จริงๆเลยแค่ฉาก
ไปซ้อมต่อเนาะ โอ้สะท้อนแสงมากเลย สะท้อนแสง
ทำตาเวลาขอตังค์ทำตายังไง
ขอตังค์ทำตาแล้วก็
ขอตังค์ มีตาขอตังค์ด้วยนะครับ
นี่
ไม่ใช่ละมั้งไม่ใช่ละ
แล้วก็ยื่นมือไปเลย
นี่
ก็ยิ้มด้วยยิ้ม
แล้วก็รับมาใส่กระเป๋า
นิด ไม่ตามเมื่อกี้แต่ยิ้มนิดนิดอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ยิ้มไม่ใช่เหย เนี่ย
มันยาก
ได้ตังค์
น่ารัก
นะ
ความจริงได้ตังค์มาแล้วต้องยิ้มอยู่แล้ว
ได้ตังค์แล้วก็ยิ้มนะครับ
ยินดีดีใจ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเห็นแก่ตังค์
ได้ตังค์แล้วก็ยิ้มไม่ทุกบาททุกตังค์เราต้องเก็บเนาะ
ใช่ค่ะเราเป็นเพราะว่าเราเป็นคนเก็บอยู่แล้ว
นะเหมือนพี่เอ้ยเหมือนพี่ เหมือน นะครับเหมือนผมก็เจ้านายนะครับเก็บทุกบาททุกสตางค์ครับ
ใช่
ของพี่อ๋อไม่ได้เก็บเลยค่ะ
มีเอฟพี่ออมไม่ได้เก็บเลย
ไม่ได้เก็บเลย
เดี๋ยวนี้เริ่มเหมือนกันกับส้มแบ้แม่
เอาแล้วคุณแม่ได้เก็บไหม แม่ไม่ได้เก็บใช่ไหม
คุณแม่วันนี้คุณแม่วันนี้ 20 บาท
ช่วงนั้นเป็นเอกฉันท์ว่าทุกคนก็จะให้
เมียเก็บ
ใช่ครับ
มี FC บอกว่าทำตาเหมือนขอของเล่นให้ลูก โอ้ยอย่างนั้นน่าจะโอเคนะ
อ่า
คือถ้าทำตาซึ้งต้องนึกถึงลูกนะ
อืมอืมอืม
โอเคโอเคแนะนำดีมากแล้วเนี่ย
ลองดิ
อะไรนะเจน
ป้าแตนกำลังซ้อมนะคะพี่น้อง
ไม่ได้ ไม่ได้เนอะ นะ
อืม
ต้องไปนู่นต้องไปกับนางเอก
เดี๋ยวลงไลฟ์ก็ได้นะลงไลฟ์เลยก็ได้
ต้องให้ดูนางเอกต้องดูนางเอกเขาทำ
อืม
เพราะว่าเขาแสดงบ่อย
เขาเป็นนักแสดงอยู่แล้ว
เราต้องทำให้ได้อย่างเขาไง
เขาถ่ายมาตั้งหลาย MV
ใช่
แต่เราไปถ่ายเมื่อกี้ทำเขินลุงเอาดอกไม้ให้ก็ยังเขินไม่เป็นเลย
เขินเขิน
เธอไม่เป็นเลยเนาะ
เขินเลย เขินเลยเดี๋ยวพาไปปีนภูกระดึง
เลยวัยเขินแล้วสิ
ป้าเลย
บ้านเรายังหาเวลาเขินไม่ค่อยได้
นะครับ ตอนนี้กำลังหัดฝึกทำตาซึ้งอยู่นะครับกำลังจะเข้าฉากต่อไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ได้กี่นาทีแล้ว 20ก็พอเนาะ
เอาสักชั่วโมงเลย
มันเยอะไปหรือเปล่า
อะไรนะ
เอา30ก็พอ30
บรรยากาศก็แดดมากเลยพี่น้องค่ะร้อน
เดี๋ยวไปยืนดูลุงนะแล้วทำไมไปยืนนั่นแล้ว
ร้อน
ลงเดินลงข้างหลังกองหินสูงไปแล้ว
โอ้
แกก็เดินลงไปแกจะไปเปิดโม่อ่ะแกไปตั้งนานแล้ว
โทรศัพท์โทร
โชว์รอยเท้าเนี่ย วิ่งปั๊บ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 ลงไปเลย ทาง
เจ้าของเมืองแร่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ไปตำดวง โอ้ ถึงว่าทำไมไม่เห็น
ลุงพลกำลัง ทำมิวสิก ลุงพลกำลัง ซ้อมทำมิวสิกอยู่เด้อค่ะเด้อทำอารมณ์อยู่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศการถ่ายทำเด้อค่ะพี่น้อง
เพราะว่า ถ้าสมมติ
โอ้ ลุงพล กำลังส้มบึงลง โม่หินเด้อค่ะพี่น้อง มาแล้วมาแล้วลุงพลมาแล้วพี่น้อง ค่ะ กำลังซ้อมแล้วค่ะพี่น้องลุงพลซ้อม ลุงพลก็เลยไปร้องเพลงทำมิวสิกเด้อค่ะ ลุงพลสู้ๆเด้อค่ะเด้อกำลัง ทำให้สำเร็จเด้อค่ะเด้อแดดก็กำลังร้อนเด้อพี่น้องเอาใจช่วยลุงพลแหน่เด้อค่ะ พี่ มาลุ้นและให้กำลังใจลุงพลเด้อค่ะพี่น้อง ให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีเด้อค่ะพี่น้องแดดก็ร้อนร้อนเด้อค่ะพี่น้อง ให้ได้เสร็จไวๆเด้อค่ะพี่น้องอ้าวสู้ๆส่งกำลังใจมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อต่างประเทศทั่วโลกเลยเมืองไทยบ้านเรา เพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านนำเด้อค่ะเด้อ ให้กำลังใจลุงพลกำลังร้องเพลงทำร้องเพลงอยู่เด้อค่ะทำ มิวสิกร้องเพลงก็ให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี เพราะแดดก็ร้อนเข้าร้อนเข้าหลายเทคแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ฝากติดตามช่องด้วยนะคะเจ้เปิ้ลสายฮาเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์ โอ้ยแต่มันอันอิหยังก็ซับตะไคร้ซับตะครับจักมันอิหยังดอก เฮ็ดถูกก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ถูกก็ จักจั่งใดเด้อค่ะเนาะหัวแต่หัดเฮ็ดใหม่ เข้ามาติดตามได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเด้อมาให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อ ได้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อตอนนี้ก็แดดร้อนร้อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ